สวัสดีค่ะ พบกับนินยาในรายการ Navy on Tour ในสัปดาห์นี้นะคะ นินยาพาทุกคนล่องใต้มาค่ะ เราเที่ยวสัตหีบกันแล้วเที่ยวในกรุงเทพกันแล้ววันนี้มาภาคใต้กันบ้าง ตอนนี้นินยาอยู่ที่จังหวัดสงขลาค่ะ ตอนนี้นะคะนินยายืนอยู่ที่นี่เลย สวนสองทะเลเทศบาลนครสงขลาค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีสิ่งเล็กๆซ่อนอยู่ค่ะ ที่ที่นั่นที่ว่าก็คือ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือพื้นที่ทัพเรือภาคที่สองค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะพาทุกท่านไปรับชมความน่ารักของน้องเต่าต่างๆนะคะ พอเรามาถึงที่นี่นะคะสวนสองทะเลสิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือตรงอนุสาวรีย์ของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่คนเนี่ยมักมาสักการะบูชานะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวสงขลาอีกที่หนึ่งก็ว่าได้เลยเนี่ยเดี๋ยวนี้จะพาทุกคนไปสักการะบูชากันให้เรียบร้อยก่อนที่จะพาไปรับชมน้องเต่านะคะ ไปดูกันค่ะว่าที่นี่มีอะไรบ้าง พอเราเดินเข้ามาถึงในสวนด้านในนะคะ ด้านหน้าที่เป็นป้ายใช่ไหมคะที่ย่าได้กล่าวไปสวนสองทะเล มันจะเป็นวงเวียนนะคะ พอเลยเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นบริเวณอย่างนี้เลยค่ะ บริเวณนี้ทั้งหมดก็คือสวนสองทะเลนะคะ พอเดินเข้ามาสักพักนี่เลยค่ะ เราก็จะเห็นเป็นป้ายนะคะ อันนี้คือประวัติการจัดสร้างพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ ซึ่งณที่แห่งนี้นะคะถูกสร้างขึ้นนะคะในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ ตอนนี้นะคะนินยาสักการะบูชาเสด็จเตี่ยเรียบร้อยแล้วค่ะ ณ บริเวณนี้นะคะ ถ้าเราหันหน้าออกไปทางทะเลนะคะ ก็จะเห็นนี่เลยเป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ เป็นท่าเรือน้ำลึกค่ะสำหรับจอดเรือสินค้าขนาดใหญ่นะคะ ตรงบริเวณนี้จะเป็นปากอ่าว สาเหตุของที่นี่นะคะ เรียกว่าสวนสองทะเลก็เพราะว่าด้านซ้ายตรงนี้นะคะ จะเป็นทะเลสาบน้ำจืดค่ะ ซึ่งมันจะเจอกับน้ำเค็มนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นน้ำกร่อยก็เลยเรียกว่าสวนสองทะเลนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะเนื่องจากนะคะเป็นท่าเรือจอดเรือสินค้า หรือว่าเวลาใครนะคะจะเดินเรือออกนอกทะเลนะคะ จุดตรงนี้ทุกคนจะทำการสักการะบูชา เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนออกทะเลค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะ นอกจากบริเวณนี้นะคะอนุสาวรีย์แล้วเรายังมีศาลเสด็จเตี่ยด้านในค่ะ เดี๋ยวจะพากันไปดูนะคะว่าด้านในบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวไปจุดประทัดกันด้วยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็สักการะบูชาในบริเวณของศาลของเสด็จเตี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนินยาไปจุดประทัดกันค่ะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่สักการะบูชาทั้งสองจุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการจุดประทัดนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับพวกเราเองนะคะ โดยที่จริงๆการจุดประทัดเนี่ยค่ะเขามีเลขแขวนด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไร <laughs> ตื่นเต้น นินยาเลือกเป็นห้าร้อยนัดค่ะวันนี้ ดูซิจะเปิดออกวันนี้ไหม ทาดา เดี๋ยวนินยาจะมีผู้ช่วยนะคะเสกออกมา ปิ้ง ว่านินยาว่านินยาคนเดียวน่าจะไม่รอด <laughs> น่าน่าจะระเบิดมือตัวเอง บรรยากาศที่นี่ดีมากค่ะทุกคน มันเป็นที่ที่เหมือนแบบอันซีนจริงๆนะคะ ลี้ลับมากว่า ไม่คิดเลยว่าจะมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงพื้นที่นี้นะคะ บริเวณนี้นะคะคือบริเวณของปากอ่าวค่ะ ซึ่งจะเป็นจุดนะคะที่น้ำคือเอ่อที่น้ำจืดและก็น้ำเค็มจะมาเจอกันนะคะ ก่อนที่จะออกไปสู่ทะเลด้านนอกตรงนู้นนะคะ ดูสิวิวสวยมากเลย แลนด์มาร์คที่นี่นะคะเป็นจุดที่คนสงขลาส่วนใหญ่จะชอบมาพักผ่อนในช่วงเย็นกันนะคะ ซึ่งจริงๆนินยาก็อยากจะบอกอยากจะย้ำเลยนะคะ ว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าสวนสองทะเลเนี่ยด้านในเป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่านะคะ อยากจะให้ทุกคนมาดูกันนะคะเพราะเต่าทะเลของเราเนี่ยควรที่จะอนุรักษ์ไว้นะคะ แล้วก็ให้น้องเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆนะน้องจริงๆแล้วอายุถึงแปดสิบปีแล้วนะทุกคน ถ้าเราดูแลน้องดีๆน้องมีอายุยืนยาวได้ธรรมชาติอีกนานเลยค่ะ นี่นะคะพอเดินเข้ามานี่เลย เราก็ถึงในบริเวณของบ่ออนุบาลเต่าแล้วนะคะ เดี๋ยวนินยาจะพาไปดูกันค่ะว่าเต่าแต่ละบ่อเป็นยังไงบ้างนะคะ จุดเด่นของที่นี่นะคะ เต่า เต่าที่นำมาอนุบาลจะเป็นเต่าตะหนุนะคะ ที่มาจากเกาะกะค่ะทุกคน อย่างบ่อนี้นะคะเพิ่งมานะคะ น้องเป็นน้องใหม่เลยค่ะกำลังตัวเล็กน่ารักเลยนะคะ ซึ่งเต่าที่นำมาอนุบาลที่นี่นะคะ อายุจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนที่นำมาจากเกาะกะนะคะ เดี๋ยวลักษณะของเต่าตะหนุนะคะนี่จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะคะ ลักษณะของเต่าตะหนุนะคะ หัวนะคะจะสั้นๆนะคะ กระดองจะมีความนูนเล็กน้อยนะคะ กลางกลางหลังเนี่ยจะนูนเกือบเป็นสันเลยทีเดียวเชียว ใบพายของเขานะคะ ด้านหน้าจะใหญ่กว่าด้านหลังอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ท้องนะคะแบนราบค่ะนี่เลยอย่างที่เห็นนะคะ น้องเนี่ยตอนมาถึงที่ที่นี่นะคะ จากเกาะกะเนี่ยจะตัวสีเข้มนะคะ พอเลี้ยงไปสักพักหนึ่งอ่ะน้องจะเริ่มขาวขึ้นเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าน้องในแต่ละอายุหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แต่ได้ข่าวค่ะว่าที่เนี่ยอุ้ยแต่ได้ข่าวว่าที่เนี่ยเราสามารถสัมผัสน้องได้นะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆเขาช่วยนะ เต่าตะหนุนะคะ อาหารที่เขาสามารถรับประทานได้นะคะ จะเป็นจำพวกได้ทั้งพืชและสัตว์ต่างๆนะคะ ทั้งพืชเช่น สาหร่ายทะเล สาหร่ายพวงองุ่นต่างๆนี้น้องก็รับประทานได้ อย่างอันนี้ที่นิยากำลังจะให้นะคะ ก็คือเป็นสัตว์เนาะก็จะเป็นปลานะคะ นี่นะคะน้องพอโตขึ้นนะคะ จากบ่อแรกก็คือจะสีเข้มนะพอโตขึ้นมาปุ๊บน้องก็จะผิวขาวขึ้นลายที่กระดองก็จะชัดขึ้นนะคะ อีกชื่อของเต่าตะหนุนะคะ ที่นิยมเรียกกันคือเต่าพระอาทิตย์นะคะ เนื่องจากนี่ค่ะบริเวณกระดองนี่นะคะ มันจะเป็นเหมือนแสงพระอาทิตย์ที่ลอดผ่านเมฆมานะคะ แล้วเป็นลำแสงริ้วๆลงมานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้น้องอายุเท่าไหร่ละ
นี้หนึ่งถึงห้าปี
หนึ่งถึงห้าแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ซึ่งเต่าตะหนุจากที่ได้ความรู้มานะคะ เต่าตะหนุนะคะ จะสามารถยาวได้ถึงหนึ่งเมตร น้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลกรัมนะคะ อายุได้ถึงแปดสิบปีเลยค่ะ จิ้วไปได้แล้วลูก สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ Navy on Tour ก็พาทุกท่านนะคะ มารับชมศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือพื้นที่ของทัพเรือภาคที่สองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ เข้ามาเพื่อสัมผัสธรรมชาติ ลองเรียนรู้นะคะว่าเต่าตะหนุเนี่ยอยู่ยังไง กินอะไรเป็นอาหารพฤติกรรมพื้นฐานของน้องคืออะไรนะคะ เพื่อให้รู้และอนุรักษ์ธรรมชาติให้อยู่คู่กับเราไปนานๆนะคะสำหรับ Navy on Tour ในอาทิตย์นี้นินยาต้องขอลาทุกท่านไปก่อน อาทิตย์หน้านินยาจะพาทุกท่านไปไหนนะคะ รอติดตามกันค่ะ ส่วนอาทิตย์นี้สวัสดีค่ะ